ตัวอื่นเขากินอิ่มไปหมดละ เหลือเราคนเดียว หนุ่มเมฆ มาหากินที่หลังเขาเหรอคะ เพื่อนหายไปไหนหมดแล้วครับ เขากินอิ่มกันหมดแล้วเนอะ สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆชมต้นไม้อีกเช่นเคยนะคะ อีตรงนี้ก็ อยู่ยงคงกระพันดีจังเลยค่ะเนี่ย ต้นดอกแพงพวย เป็นดอกสวยตลอดทั้งปีเลยค่ะ ก็ปล่อยให้เขาเลื้อยลงมาอยู่ อย่างเงี้ยเนาะ <laughs> คอยกวาดเอาค่ะ เอาไว้ชมเขา ฝนตกค่ะเพื่อนๆ บ้านยาย ฝนเริ่มตกละ ตกยากตกเย็นตกมาพร้อมกับพายุ ตกมา แรงเลยนะคะ แรงมากต้นไม้ก็จะชุ่มฉ่ำเนาะ เนี่ยค่ะ พอได้ ฝนกลิ่นอายของฝน เอ้า แม่พลอย เขากินกันหมดหนูค่อยมากินเหรอลูก คุณสวย เนี่ย นะคะ สภาพบอนหน้าแล้ง ก็จะประมาณนี้ค่ะ <laughs> ฝนเริ่มตกอากาศก็ชื้น ต้นไม้ใบหญ้ายายก็เริ่มสดใสขึ้นมาบ้าง มาดูตรงนี้ค่ะเพื่อนๆพอฝนตกได้กลิ่นอายของฝน เริ่มออกดอกอย่างนี้เลยค่ะ ว่านแสงอาทิตย์ ปีหนึ่งจะได้ชมดอกครั้งหนึ่งเนาะทิ้งใบไปตั้งแต่ หน้าแล้งใหม่ๆละ ยายก็จะปลูกเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ กี่ปีกี่ปีเขาก็จะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเขามีหัวอยู่ใต้ดิน สวยนะคะ เนี่ย กำลังจะบานสวยงาม วันนี้จะพาชมบอนเก่าโบราณ สภาพบอน ของบ้านก็จะเป็นประมาณนี้บอนนอกตู้ ก็สดชื่นขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ ยายรดน้ำเข้าไปแล้วเช้านี้ โอ้ อันนี้ใบใหญ่ทิ้งไปหมดแล้วงอกหลอดขึ้นมาใหม่ กลางใบใหญ่มากเลยค่ะบ่อเงิน ยังไม่ทิ้งกระถาง ยังพอได้อยู่ หงสุวรรณ นะคะ พอหมดฝนเขา เริ่มแตกขึ้นมาใหม่ยังสวยอยู่ค่ะ อันนี้เลยค่ะ หน้าแล้งทนแล้งทนฝนดีมากก็คือกระถางนี้เลยค่ะเพื่อนๆภรรยาฟ้ารั่วเนี่ยค่ะ ไม่ได้สะทกสะท้านเลยค่ะ <laughs> ยิ่งแดดดีสียิ่งสวยค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีกระถางนี้อยู่กระถางนึงบอนเก่าโบราณ ยายเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆ ต้นเล็กๆ โตได้ขนาดนี้แล้วค่ะ ยายได้เข้ามาในนามมหาดไทยค่ะ บอนเก่าโบราณเนาะ บอนสายดำสาย dark ค่ะเนี่ย เลี้ยงมาน่าจะประมาณ 5-6 เดือนแล้วค่ะ อันนี้พระนครค่ะเพื่อนๆ กระแสกำลังมาแรงค่ะ ตอนนี้ <laughs> กระแสในตลาดบอนกลับมาโด่งดังฮิตกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ทราบว่าเพราะอะไรเนาะ ในโลกโซเชียล เขาสวยจริงๆนะคะเนี่ย สวยมากเลย ใบนี้งอกมาใหม่รูปทรงหัวใจ ทางนี้เริ่มจะสดใสขึ้นมาละ อันนี้เป็นหนุมานจองถนนค่ะ ทิ้งกระถางไป แล้วก็งอกลูกเล็กลูกน้อยขึ้นมา ตอนนี้ใบเริ่มใหญ่แล้วก็สีสันเริ่มสวยแล้วค่ะ เนี่ย หน้าออกมาชมพูสวยเลยค่ะ หนุมานอีกกายหนึ่ง หนุมานจองถนนค่ะ อัปเดตบอนในตู้ตรงนี้นิดนึงเนาะ ที่ยายเลี้ยงเขาเป็นทรงพุ่ม กระถางนี้ก็เหมือนกัน อันนี้กระถางเก่าแต่ว่าดินใหม่หมดเลย แต่ไม่แยกกอเขานำมาลงในกระถางนี้พร้อมกับดินใหม่เฉยๆ ใบสดใสขึ้นมาแล้วค่ะ กระถางเนี้ยที่ยายได้เข้ามาในนามฮองเฮาตั้งแต่ทีแรก แต่ใบเขาจะเล็กๆและเรียวๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้พอยายเปลี่ยนดินแล้วก็มาอยู่ในกระถางใหม่อย่างนี้ใส่ดินแค่ครึ่งเดียวใบเขาใหญ่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใบเขาออกมาใหญ่อย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ ข้างในนี่สะพรั่งแล้วค่ะ แต่ดินเขามีน้อยนะคะ ยายจะต้องนำเขาออกมาเลี้ยงข้างนอกแล้วก็เติมดินให้เขาแล้วค่ะ กระถางนี้บอนเก่าบอนโบราณ บอนประจำจังหวัดบุรีรัมย์เขามีชื่อว่าสีบุรีรัมย์หน้าใบเขาสวยนะคะเนี่ยเงามันวาว สีสันเขานะคะ ยายส่วนตัวของยายคือลวดลายและสีสันเขาจะออกสวยงามเหมือนผ้าไหมค่ะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นฟอร์มกอได้สวยละ กระถางนี้นางไหมนี่ค่ะ ออกมาใบใส เงามันวาวเลย แต่ค่อนข้างจะสูงนะคะ ใบ บอนเลี้ยงในตู้เนาะ เนี่ยค่ะ ป้ายสวยมากบอน กระถางนี้ เขาเกือบยุบทิ้งกอเหลือ หน่อเล็กหน่อน้อยฝอยๆ อยู่ในกระถางยายจับมาแยกชำแหละ ใส่ดินใหม่ในกระถางใหม่ กระถาง 10 นิ้ว ใส่ดินแค่นิดเดียวฟื้นฟูเขา ดูค่ะเพื่อนๆ สวยแล้วค่ะ แต่ละใบป้ายทุกใบแล้วก็ป้ายสวยด้วย นี่ค่ะ ฟื้นฟูเอาไว้ชมค่ะเพื่อนๆ หน้าแล้งก็ยังได้ชมเขาอยู่นะคะ ทยอยฟื้นฟูค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีบอนเก่าโบราณที่ยายเลี้ยงไว้ แล้วก็เขาเพิ่งจะเริ่มโตค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทุ่งนเรศวร ตอนที่ยายอัพกระถางจาก 4 นิ้วมาอยู่ในกระถาง 8 นิ้ว โอ้โห เพื่อนๆ เขาเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เตี้ยลง เตี้ยลง ในที่สุดก็ทิ้งใบไปไม่โต ทำท่าจะไม่รอด แต่ยายก็ไม่ได้ทำอะไรเขาอีกนะคะ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะคะ ในที่สุดเขาก็ฟื้นตัวของเขาขึ้นมาเอง ใบใหญ่แล้วก็สวยอย่างนี้เลยค่ะ บอนเก่าบอนโบราณเนาะ ทุ่งนเรศวรค่ะ เป็นบอนโทนใบสีแดงค่ะ โอ้ อันนี้ยายชอบมากเลย เป็นบอนที่ยายตามหาเข้ามาเลี้ยงค่ะ เป็นบอนเก่าโบราณ เขามีชื่อว่ามณเฑียรทอง เพื่อนๆดูลวดลายหน้าใบเขานะคะ สวยงามมาก เสน่ห์ของบอนโบราณค่ะเพื่อนๆ <laughs> เลี้ยงไว้ชม ดูลวดลายของเขาไม่ผิดหวัง ชื่นใจดีค่ะ แล้วก็กระถางนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย บอนเก่าบอนโบราณอีกเหมือนกัน เพิ่งจะเริ่มโตจากกระถาง 4 นิ้วขึ้นมาสูงละ จะต้องเปลี่ยนกระถางอัพให้เขาละค่ะ บอนเก่าโบราณอีกเหมือนกันนะคะ เขามีชื่อว่า โอ้ สัทธาสูรค่ะเพื่อนๆ บอนเก่าบอนโบราณ ตับรามเกียรติ์หรือเปล่าคะ ยักษ์สัทธาสูรค่ะ ลวดลายหน้าใบเขาออกมาอย่างนี้เลย เริ่มสวยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตามยายมาชมบอนสีเหรอคะ แม่พลอย แล้วก็ตู้นี้ค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้ เริ่มโต เริ่มมีลวดลายหน้าใบออกมาเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ ลายเริ่มออกมาละ มารอชมตอนที่เขาโตเต็มที่กันนะคะ อันนี้เขามีชื่อว่าท้าวจตุรพักตร์ค่ะ โอ้ ยายเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ เล็กมากเลยนะคะ อันท้าวจตุรพักตร์เนี่ย เลี้ยงมาแต่บอนโบราณ พอเขาโตหลุดเบบีมาเขาจะโตเร็วค่ะเพื่อนๆ เริ่มหน้าใบเริ่มกัดลวดลายออกมาอย่างนี้แล้วค่ะ ก็มาตามชมการเจริญเติบโตของเขาไปด้วยกันกับยายเนาะ แล้วก็กระถางนี้ค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้ก็บอนเก่าโบราณอีกเหมือนกัน โอ้ ลวดลายหน้าใบสีสันออกมาสวยงามมากเลยค่ะ สวยค่ะ เนี่ย เริ่มโตสูงเป็นฟุตแล้วค่ะ เขามีชื่อว่า มหายมยักษ์ โอ้ ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ มหายมยักษ์เนี่ย เท่าที่ยายไปดูในโลกโซเชียลมาเนาะ หน้าใบสวยค่ะ โตเต็มที่น่าจะสวยกว่านี้เนาะ อันนี้เป็นบอนเก่าโบราณที่ยายทยอยเก็บมาเลี้ยงทีละตัวสองตัวเอาไว้ชม เดี๋ยวยายจะได้อัปเดตตอนที่เขาโตเต็มวัยเต็มที่ให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝนเริ่มจะมาเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ดูแลสุขภาพกันนะคะ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ